แถวบ้านครับ อันนี้
มาลองเบิ่งซื่อๆ ดอก
เห็ดถ่านบ่ เห็ดถ่านครับพี่น้อง เปื่อยเนี่ยก็มี เน่าเนี่ยก็มีครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีรถขึ้นมา ฝนบ่ตกแถวบ้านครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้ หาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ก็มาพ้อแล้วครับ เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง นี่
พ้อกันตอนเฒ่า
พ้อกันตอนเฒ่าเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอาแต้มแรกครับ มันหมานครับ ลุ้นนำกันเด้อครับ คลิปนี้ อยู่ในใต้หินก็มีครับ โอ้ เห็ดหยังไง
เห็ดเผิ้ง
เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยัง ดอกงามคัก เบิ่งแน่
เห็ดเผิ้งไต่
งามงามงาม เห็ดตะไคร้พี่น้อง
โอ้ ฝนเปื่อยหมดแล้ว
เอามีดงัดก่อน เปื่อยไปแล้วเนาะ บ่มีใครมาเห็น ไปแต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง
งามอยู่
งามอยู่ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังครับพี่น้อง เอ้ย กินได้บ่นี่ กินได้บ่ครับ
คือเห็ดเผิ้งนี่ง่ายเท่านั้นน่ะ
โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหยังครับนี่ ไผรู้บอกเลยเด้อครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ พุ่น ออกหลาย บ่าวไทญ้อบ่กล้าเอาครับ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง เห็ดหยังก็เอาครับ แต่ว่าขาใหญ่ขนาดนี้ครับ
ดอกใหญ่ครับ ฝนกำลังสิตกเลยเด้อ
ฝนก็สิตกแล้ว เห็ดหน้างัวบานๆ สามดอกเนาะ แต่แข็งเนาะ
แข็งดี
อีกดอกหนึ่งเด้พุ่น พี่น้อง มาแล้ว สองได้ สองได้ อยู่ข้างในก็มี
เห็ดตะไคร้เด้อนี่ เกือบมาบ่ทันเพิ่นละ
เกือบมาบ่ทัน เอาได้บ่ โอ้ อันนี้เห็ดน้ำหมากครับ เป็นคู่ครับ ยังแข็งอยู่เนาะ โอ้ย อยากเฒ่าแล้ว แล้วตื่มกันไปครับ อันนี้พี่น้องว่าเห็ดหยังครับนี่ เบิ่งเด้อ เฮ้ย ไป ตกใจเบิด มันแท้ เห็ดหยังพี่น้อง กินได้บ่นี่ พอแล้วครับ กำลังได้เก็บอยู่ครับ ข้างหลังก็ยังมีอยู่ครับ พอดีงามๆ มื้อนี้เฮามาไกลแหน่จักหน่อยครับ พิกัดกะน้ำตกผาลี่ครับพี่น้อง พี่ทางหลังอีกบัด นี่ครับ ก็พอได้เก็บเรื่อยๆครับ โอ้ ดอกเห็ด เห็ดก็มีหลายสีสันครับ
เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง
เห็ดน้ำนมบ่